พูดด้วยกันเพราะไอ้นกปลามันเห่าเนี่ย
สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม วันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับผม มีทั้งภาษากลางและภาษาอีสานเหมือนเดิมนะพี่น้องครับสไตล์ ของ Jassada Sangdee ครับ มากับใครบ้างเนาะมือเนี่ย
โอ้หลายหลายมันจะมีแต่เสียนนกเลย
หลายเลยมันบ่ครับ
เออมีแต่เสียนนกเลย
พ่อ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับพ่อหมอน
วันนี้บักไอ้บางบัวทองมาบางบัวทองมามื้อนี้
เอาบางบัวทองบอกวิหาบ่มาบ่
เออ ไปหาบ่ได้มามื้อนี้เว้นเนี่ย
บางบัวทอง
เออเอาบางบัวทองมา
บักคาล่มตะกี้น่ะนะ
เออ บางบัวทองมา
บูยอันนี้เซียนหยังเนี่ย สวัสดีครับเซียน
มาเล่นมาเล่น
เออลูกลูกชายพ่อหมอนครับเซียนลุงรัตครับผม
ครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บลุงรัตมากี่ต่อ
วันนี้สองเลยวันนี้มาสองแล้วมาฝึกตัวหนึ่ง
มีตัวไหนบ้าง
มาบักมีนากับบักอาง
ลงมาไปนั่งตำรวจ
เ
สองตัว
น่ะ
ออ
นี่
อันนี้อ้างครับผมพี่น้อง
อ่าง
อันนั้นมีหน้า
นา
พันตำรวจ พันตำรวจโท ป๋าจบ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บป๋ามากี่ต่อ
ต่อเดียววันนี้เอาเรียวตัน
เอา
เอาเลี้ยวตันเลยตันเป๊ะเลย
ดิวตัน
ตันเป๊ะเลยวันนี้
ตันเปะตันตึกตึกเลยว่ะ
ตันตึกเลยตัวนี้
เอา มันสิขันบ่ล่ะมันตันดิ
ขัน ขันขัน
ตี
เท่าไหร่
ขันบ่ขันบ่เอาเมียมันนี่
เท่าไหร่ลูกพี่
นั่นน่ะ
ราคาเท่าไหร่เลี้ยวตันเนี่ย
ฮะ
ราคาเท่าไหร่
สามไป
เออเออเออเว้ากับนั่นเลย
ราคาสามโอ้
เออราคาสาม
ซื้อซื้อเลยบ่
สามเท่า
เอาสามเว้า
อ้าวว่าเด็ดต่อแล้วพี่น้อง
พอท่านได้ต่ออยู่
ว่าเด็ดต่อถามซื้อนกกันแล้วทีนี้ หาลุงรัตยังไม่ต่อถามซื้อนกกันแล้ว
เราทำซื้อนกแล้ว
เอาครับเลี้ยวตันจันเอก
ว่าเอโอเรียตันหายากนะครั้บนะ
โอ ย
จันเอกหน้าโคกหินแห่เด้อป๋าจบเอานกเอ้มาเล่นน้ำผมมือเนี่ย
อ่ามา
นะครับเนาะ
นี่แหละจะว่างน้อยจะว่างน้อย
เออจะว่างหน่อยครับว่างหน่อยท่านว่าเอาครับ ผมเอามื้อนี้เอาโบนัสมาครับ
เดี๋ยวที่หู้
โบนัสมาเดี๋ยวตามตัวหมายก่อนครับผมเอาพะเนียดมาสองหลังพี่น้อง พะเนียดหลังหนึ่งครับ อันนี้หลังหนึ่ง
ที่ลั่นลงมาอย่างเดี๋ยว
นะครับอันนี้หลังหนึ่งแล้วก็ เอาสั้นหักมา หลังหนึ่งครับผมขออนุญาตพังพะเนียดครับพี่น้องครับผม ขออนุญาตพังพะเนียดก่อนนะครับ
มื้อนี้ต้องรู้เรื่อง ต้องมีติดไม้ติดมือ
เออ
เอาผู้ใดแต้มหน่อยเสีย
เสีย
เดี๋ยว
มือเนี่ย ผู้ใดแต้มหน่อยเสีย
เออมา
นะพ่อเนาะ
เออใครไม่ได้แต้มเสีย
โอเค
เออใครไม่ได้แต้มเสียเนี่ยบางบัวทองมาเนี่ย
มันๆครับผมพี่น้องมันๆมากินข้าวปลาน้ำกันเด้อครับผม
มาเด้อ
เอฟ ซี ทุกท่านครับทุกคนครับถึงประมาณ หกโมงนิดๆครับ
อันเอาแล้วพอเห็นว่า
เอา
เออ
เอา
เอาแล้ววะ
เข้านิ้วหนึ่ง
ห่วยเข่ากันแล้วตัวเนี่ยไปครับพี่น้องตามต่อครับ ครับพี่น้องปลาจบใส่แป๊บเดียวครับผม รวมแล้วครับ เหยียบปุ๊บ
มันเนี่ยมันลั่นขางนี่ ผมเอาขึ้นไปแล้วไปหอดแล้วมันลั่น
โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวแต่น่ะเจ้าคือบ่โกงทั้งสอง
เพราะมันมันมันเหลืออยู่ข้างนึงมันมันถือกิ่งไม้ไหม
พี่
บ่เป็นหยัง
พี่
โอ้ใส่ขนเลยนกปลาที่เนี่ย
ตัวแม่ก็
ตัวเทิงอะนะมันคอยนั่นพะเนียดพะเนียดขึ้นจะขางกว่าปะ
เสียงคอยแต่ว่า ตัวตัวตั้งแท่งที่โจทย์ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ที่
ผมว่าโตทั้งเทิงอะสิลงปะเนี่ยครับพี่น้องครับ คนแห่งโอ้ขึ้นอีกแล้ว เอาปลาลองเบิ่งก่อนเด้อปะ รอเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมไปแท่งนกก่อนครับพี่น้องครับผม พี่น้องเจิดมาอย่างแรงเลยครับเสียงไงครับผม ตัวหมายเขาละ เขาโบนัสแล้วครับ พี่น้องครับ รอชมครับผม รอชมรอชมผมอยู่ไกลครับพี่น้อง นกผมจะอยู่ว่างนี่ครับ อยู่ว่างนี่ครับผม บินตามตัวเมียมาคู่อยู่ต้นนี่ครับผม พี่น้องมาคู่อยู่ต้นใหญ่นี่อีกแล้วครับ โบนัสผม เรียกแล้วครับที่นี่ เมื่อกี้นี่เรียกแล้วก็สลับโยนครับ อืม โยนนะโบนัสเห็นเขาออก โอ้เมื่อกี้นี่ไม่ก่ออยู่สายสูง อืมเป็นแนวใดเนาะนกตัวนี้ เอ๊ะครับพี่น้อง นกตัวนี้รู้รู้แห้งเลยครับยอมรับไว้ว่ารู้ ที่แรกผมใส่เนี่ยครับหม่องที่ตลาดใส่ตะกอนนั่นน่ะ ตีตะไลแบบเข้ามาเจิดเข้ามาผมนึกว่าสิเข้ารวมแล้ว ผมใส่เอาสั้นหักครับผมพี่น้องผมเอาสั้นหักใส่ ผมย้ายลงจากสายไฟเนี่ยใส่ต้นนะครับเดี๋ยวนี้ นกบกเสียงใหญ่อยู่ที่ต้นเนี่ยครับผมบ่ออกเลย นี่เถียงกันอยู่เนี่ย นั่น บอกโบนัสผมโยนอีกแล้วนะ โอ้ หลู่แห้งหลู่แห้ง เอาครับพี่น้องครับ ย้ายมาเสานี่พี่น้องเอาเจ้าโบนัส ขึ้นสายไฟเบิ่งครับพี่น้องมีนกเสียงกลางครับ เนี่ยครับอยู่สายบน เขามารวมเจ้าโบนัส สิลงบ่ครับ อืม เสียงกลางลงครับพี่น้องเสียงกลางลง ที่ดีอยู่เถียงอยู่ อืม เอารอเบิ่งครับสิเหยียบบ่พี่น้อง สิลงมาบ่ครับ วนหน้าวนหลัง เป็นไง
โอ้เนี่ยมันมันติดแล้วไม่ได้ยินเสียงด้วย
หมานแล้วใช่ไหมเอาลุงรัดหมานแล้วครับ เมื่อกี้นี่
มันไม่
ป๋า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 จบหมานหรือยัง
ขาใหญ่ บ่เขา
บ่เข้าเลยบ่
เหยียบบ่เหยียบ
เอ๊ะเพิ่งเงียบบ่
นู่นไปอยู่ในสมอนนี่ลองอุ๊กอุ๊กอุ๊กเลย
ไหน
นี่เดี๋ยว
ไหนขอชมหน่อย
ไหนว่าหัวอยู่ไหนวะโอ้หัวอยู่นี่ เอากลับมามันติดแล้วมันคูเห็นมันอ่างคูแล้ว
อืม
ตัวใหญ่อยู่ ขามัน ที่ผูอยู่ดอก
โอ้ขามัน
ผูอยู่ดอก
อืม
ผูอยู่ดอก
ใช่ตัวผู้อยู่
อืม
โอ้ขามัน
เก็บที
ดูหางดิหางมันแหว่งไหม ทีแรกมันตีแต่อะไรเจิดมาหาผมแล้ว
โอ้ หางแหว่งด้วยนี่หางแหว่งด้วยนี่
ไหน
นี่
ไม่ใช่ไอ้ตัวนั้นบ่
นี่
ฮะ
มันไปหาตะหมอนนะทีแรกนะนี่มันหางแหว่งอยู่ด้วยนี่
ไหน
ก็นี่ หางแหว่งอยู่ดิ
<laughs> ไม่ใช่ตัวนี้บอกรัด
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ไม่รู้ แต่มันหางแหว่งอยู่นะ
มันคือจอยแต่ว่า
หางแหว่งอยู่นะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวนี้บ่
ก็ไม่รู้แต่ผมดูหางนี่นั่นนะ
ทีแรกมันหายไปเลยไหม
เนี่ยหางมันแหว่งอยู่เนี่ย
ใช่ไหมนับหางดูรัด
มันมันใช่ปะ
นับหางนะ
ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนไม่ไม่อยู่ไงไปเอาถุงไอ้นั่นไอ้นั่นก็ไม่เฝ้าหนึ่ง
ทีแรกมันตี มันตีตะไลมาเห็นไหมมันตีตะไลขึ้นสายอ่ะ
สองเออ สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองเส้นอืม
แต่หางมันแหว่งอยู่นะเนี่ยกลางนะ นั่นนะ
ไม่แน่ใจว่ะ
ไม่แน่ใจ
ผมว่าบ่ไปฮอดพูนนกอ่ะพอหมอนฟังผิดละ
เนี่ย ถือเสียงมันใช่เลย
ฮะ
ฉันฟังเสียงมันใช่เลยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเสียงเล็กตัวหนึ่งเสียงใหญ่
น่ะ
อืม แต่ตัวเนี้ยไม่เข้าใจแต่ตัวมันใหญ่อยู่
อืม
ไม่เข้าใจว่ามันใช่ไม่ใช่
เอางั้น
แต่ว่ามันผอมอยู่นะ
เก็บไว้ มันผอมมันผอม
เออแต่ว่าขาใหญ่อยู่
ต้องเอาต้องเอาไปบำรุงอีกมันผอม
ขาใหญ่
บ่มีเข่ากินเข่าพันเหลืองก็เลยผอม
เนี่ย
ขาแบบนี้แหละนกอ่ะเลี้ยงขึ้นแน่นอน นี่ อื
อืม
ม
มันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้
ไปเก็บไว้ก่อนงั้น
แต่มันผอมนะ
มันผอมแต่ว่า
แต่ตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันผอม
อืม
นกตัวใหญ่แต่ว่าผอม
อืม
มันเก็บก็ที แต่ไม่มีอะไรสักอย่างในตัวมันเนี่ย
มัน เอ้าตรงนี้คือเงียบไปเลยยังซั่นบ่
ในตัวไม่มีอะไรสักอย่าง
อืมพี่น้องครับชิดตุ่มแล้วครับ มองคอนบ่เอ๊ะโบนัสเป็นไดเนาะมื้อนี้เนาะบ่เคยเข้าซ่านหักบ่อืมถอยออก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 นกป่าอืมถอยไปแล้ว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 ถอยออกถอยออกเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้ตีพลาดพี่น้องตีพลาดเอ๊ตีพลาดครับผมโอ้มันล่มไหมครับพี่น้องคือมันล่มแล้วนกตีแล้วมันยั่งครับยั่งแล้วค้อนแตะบ่ได้นั่นปั๊บปะนึงโอ้เสียงน้อยไอ้เสียงกลางลงไปหน่อยครับโอ้มึนแฮงเลยนกตัวนี้ค้อนไปเลยครับครับผมลุงรัดหมานอีกแล้วครับพี่น้องสองแล้ว
ออกออกโมเมน
เอ๊
แต่ตัวนี้ตั้งแต่ยึดตัวนี้แต่โมเมนกับตัวนั่นล่ะที่จะว่ามันหายไปเนี่ย
ของผมตีพลาดบอกกันนั่นแหละ
ฮะตีพลาดอยู่ไหน
ผม <laughs> ตีพลาดเยอะของผมนั่งเป่าที่แรกกัน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวไหนตัวนี้ตัวตัวใต้ที่แรกตัวนั้นเหรอ
นี่บอก อืม
แม่นบ่
แมน
นี่หาขาด
มันแมนบ่ดูเนี่ยเอ้า
นี่บักหางขาดเนี่ยเพราะว่ามันใช่เลยเด้
เอ้า มันแมนบ่
เพราะว่าใช่นี่ใช่ตัวมัน
นี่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 
โอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ปล่อยเลยงั้นเข้าไปนี่เลยเข้าถุงเลยนี่ตัวมันตัวมันมาแล้วไปหาตะหมอนมันไปหาตะหมอนก็ออกออกอยู่ตัวนี้ว่ามันตัวคือตัวน้อยแต่ว่าว่าตัวแม่เนี่ยหางตะเกียบหางหาง
ใส่โอ้ตัวแม่บังนัดตัวนี้
อืมคือมันห้องออกออกแต่ว่าตัวตัวแม่นะ
เอ้าคิวแก้วตัวนี้
เออเออ
อืมคิวแก้วคิวแก้วบังนัด
นี่บ่ เออ
อืม
ตัวแม่บ่ถ้ามันออกออกออกเนี่ย
คือออกออกออก
อืมแม่บอกแต่ว่ามันเต้นไปเต้นมาอยู่ในตัวหนึ่งน่ะผมนี่ตัวตัวมันก็บ่จักเต้นไปเต้นมาโดดข้ามไปข้ามมามันบินเข้าเซินเขาก็เนี่ยแล้วก็บินเชิญออก
อืม อ
บินลงลงไปเนี่ยก็บินืเชิญออกสิเด้
ม อืม
มันจะเหยียบก็บ่เหยียบจักเทื่อเป็นสิบเทื่อ
ผมรอฟังบักเสียงใหญ่อยู่เนี่ยมันไปไส
โอ้แต่นิ้วมันก็นิ้วตัวแม่เนาะ
ครับ
นิ้วแม่
นิ้วก็นิ้วตัวแม่
เก็บกับห่างจังหน่อยนึง
เอ้าแต่ว่าคิ้วแก้วอะ
เออเก็บกับห่างได้เนี่ยแต่ว่าแข็งเลย
อืม คิ้วแก้วพี่น้อง
เออเกี่ยวเกี่ยว
นี่
เถียงมาอ่าเถียงว่านั่น
อืม เอารอเบิ่งดูลุงหลัดผมว่ามันอยู่นี่นี่ นี่ผมว่ามันอยู่นี่
หรือมันเสียงนกข่อยเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนข้างมีหมาน ผมว่ามันอยู่ในสวนนี่นะเนี่ย
โอ้นี่ธรรมดาเนี่ยมันโอ้มันติดไปจะโดนแล้วนี่ตัวมันมันมันโดด มันจะเหยียบมันก็เซินขึ้น
อื
เหยียบก็เซินขึ้น
ม
เป็นสิบเถื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังเบิ่งเสียงมันก่อน
ฟังมึงก่อนว่าแม่น มันมีบ่
เอาครับผม
โอ้หมันเดี๋ยวนก
จันเอกน้ำมาครับจันเอกครับ
ครับสวัสดีครับ
จันเอกมาเท่าไหร่เนาะมื้อเนี่ยมาสอง
ฮะ มาสองต่อครับ
มาสองต่อครับพี่น้องบักแข้งแตก
กับบักบานเย็นครับ
กับ บักหวานเย็นบักหวานเท่านี้ ไปไปเฮาปะหากินข้าวกันครับมันเที่ยงแล้วพี่น้อง
ไป ไหนล่ะไปทางไหน
เดี๋ยว ไปเอานกลงก่อน
ปลูกกันอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวไปถ่าผมถ่าพวกผมอยู่นี่แล้วก็ให้พวกผมนั่งท้ายไป ไปไปจอดไปเนี่ย
ปลามันมาเล่นสูบเนาะเบิ่ง ปลาได้
หาตัวหมายบ่เห็น
หาตัวหมายบ่เห็น
โอ้ยหายากเลยมันมาตอนกลางวัน
นี่มันอยู่นี่ เบื้องนี่ของมันเบิดเลยเนี่ย
เพื่อมันสิแม่ที่นี่ล่ะนี่ต้องไข่ว่าจ้าตัวแม่
อืม ยังไงป๋า
เรียบร้อย ได้ได้แต้ม
แบบใดแบบใด
แต้มหนึงได้เสียงเขาอีกแล้ว
ฮะ
นี่เรื่องอาหารแล้วนี่
เป็นไงโอ้ผู้พันผมหมานแล้วครับ
เสียงดีครับ
เสียงดีป่ะ
โอ้เสียงดี
อืม
งามอยู่เนาะ
แม่นตัวนี้บ่
อู้มาได้ทั้งพุ่ม
ตัวไหน
ไปไปเฮาเดี๋ยวหาข้าวกินครับพี่น้องครับผม มาร่วมพ้นแล้วครับที่นี่
กำลังเข่ามันมันใส่ไว้ใส่ไว้
ของ เอาอันบักแข้งแตกมาใส่ลองเบิ้งครับมันบ่เรา
เออ
นกข่อยเอาไปเหยียบ
ว่าเป็นได
บ่ได้บ่ได้บ่เหยียบเป็นนก ทุนเป็นจีแตกจีแตน
<laughs> เอาครับพี่น้องเดี๋ยวหาข้าวซุปผู้เฒ่ากินครับคุณเดินพุ่นเฮากว้างๆพุ่นล่ะสถานที่เหมาะ
ร้านนี้ยังล่ะขายกับ
บ่
นี่เคยซื้อไอ้ ไก่ไก่ย่างเป็นโตมันบ่สุก
โอเคครับผมแป๊บพี่น้อง ครับผมพี่น้อง โอ้นกป่าจบรวมแล้วแต่ว่าบ่เหยียบป่าข้างอ่ะบ่เหยียบเอานกลงเด้อ
พอกันมันมาหัวเสาแล้วเรียบร้อยผมมาตั้งแต่
เอามามากินข้าวมา
เอาพี่น้องรอชมครับเดี๋ยว มันได้เวลาเที่ยงแล้วพี่น้องครับผม หาข้าวกินก่อนเนาะไอ้นี่กินข้าวน้ำกันดิ
มาแล้วมาแล้ว
กินข้าวน้ำกันดิ
รอดดอก
มื้อเช้าก็ตายเมื่อกี้มื้อเช้าเลยบ่เหยียบ
ฮะ กินแล้วดิ
กินแล้ว
ไปพี่น้องปั๊บโอ้ผู้ละผ้าเขาโอ้สิหาเข่าบนวะ
จานเจานเจ็ด
ครับ
เป็นสามขวดเหยียบไม่เหยียบ
ที่ต่อท่ากัน
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเอิ้น
ไอเนกว่าเหยียบวะ
สามขวดเหยียบไม่เหยียบ
ผมว่าว่าเหยียบ ผมว่าว่าเหยียบ
เออ
โอ้เล่นของแล้วครับอุ่นป๋าเล่นของแล้วล่ะ อ้าวครับพี่น้องตำสมครับผม
กูยังไงก็เหยียบ
ที่ว่าบ่ที่ร้านเนี่ยป่า
ตำสมไก่ทอด
มาแล้วปลาบ่ต้องเท
นะครับโอ้
นี่แหละม่วนม่วนจังซี่ปลาทอด
ปลาปลาทอดอ่ะ ไอเด็กปลาทอดเอามาแตะบ้านนี่ได้น่ะ
เนี่ย
ครับ
อ่า
เดี๋ยวก็ฮู้ว่าฝีมือว่าฝีมือ
แม่นบ่ คุณโอ้ท่านวะ โอ้ มาแล้วตอนนั้นพรอยู่เทิงกันกับมาตอน
มาบ่เหยียบมื้อเช้า มีหน้าเขาคือมีแต่ว่ามีหน้าก็เลยได้ยินเสียงคือบอกอัน
เสียงผม
มาที่นี่
มีหน้า
เอาเลย
เขาจ้ะ
พี่
เลย
ธรรมดามีหน้าก็นี่ยินยินเสียงไฟบ่ได้เด้ยินเสียงไฟบ่ได้มีหน้าเนี่ย
เอา เอาเอาเอาพี่น้องมาครับผม
ข้าวเหนียวนี่นี่นี่
นี่นี่แกเออนั่น
ท่านผู้พันครับเปิดฉากเอิ้นเอฟซีมากินข้าวตัวเฮา
เกิดฉาก มามามากินน้ำกันครับ
ไง อ่าเขียนเหมือนเด้อ เอฟ ซี
ครับ
นั่งดีๆลูกพี่
ลุงรัฐ
กินข้าว
กินข้าวทั่วประเทศคนมักนกเนาะป่าเนาะ
มามามาเอฟซีนี่ โอ้ย
เพราะ
เออ เอฟซีเด้อมากินข้าวน้ำกันมามากินข้าวได้บ่ได้ก็มา
คนมา มา
มาเด้อครับ
เออกินข้าวปลา
พี่น้องผม
ทั้งปลาร้าปลาแดก
กินข้าวปลาครับพื้นที่กว้างครับมือเนี่ย
นี่แหละปลาร้าเจียวปลาแดก ส้มตำ
กินแล้วนอนได้
ไอ้ผีไตโหงไตหาแถวนี้ก็มากินนี่หมดคนน่ะตัวเนาะ
เอิ้นแล้วเอิ้นแล้ว
มาอะไรดอกผีแถวนี้
โอ้ย
เอามันคือไปทางนั้นวะ
เอาปลาข้างอาบ่ข้างอาบ่โดดเอามาเลยมันว่าสามขวดเนี่ย
เห็นบ่ นั่นน่ะแบบเขาเห็นมันทราบโอ้ยไปสั่นเนี่ย
เออ <laughs>
กินข้าวแซ่บบ่เนาะ
ไปลงสายหนึ่งสายสองน่ะ
เออสิกินข้าวแซ่บบ่เนาะว่าได้จำอยู่ที่ข้าวด้วยนี่
นอนบ่ได้เนาะ
จนเล่นกันว่าบ่โดดบ่โดดเนี่ย
มาครับผมที่เนี่ยพี่น้องครับนี่แหละครับคือความสุขครับผมวันหยุด
แบบมึงเศร้าเลยเนี่ยเขามาแบบเดียวกัน
นะพี่น้องเนาะมากินข้าว
ทอด ทอดปลาที่หวานไปให้มันบ่น่ะ
ถูกต้อง ทอดปลามาตั้งแต่
โอ้เดี๋ยวประเด็กสุดยอดเลยประเด็ก
สายเจ็ด
ได้ปะ
เดี๋ยวที่กินเลยกินรสกินรสเออ
ครับครับ เอา
นะครับ
ได้แล้วเนี่ย
กินหลายๆคนอร่อยดิ
มาครับพี่น้องมาครับผมขออนุญาตก่อนเด้อครับมื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำครับผม ขออนุญาตกินข้าวแล้วก็จังค่อยว่ากันใหม่
เอา ขาตั้งกล้อง
มันเละเทะเท่แล้ว เท่เดี๋ยวไปตรง
โอ้คือฮ้นแต่เนาะป่าผมเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเอา โอ้ลูกยายแตง กล่อมนี่เดี๋ยวมันเป็น
ฉันเรียกหน้า เรื่องของ เป็นน้องแม่ฉัน
อืม
ลูกพี่ลูกน้อง
สมพอหน้าตาคล้ายกันเลยหน้าตากันใกล้กล่อมกันคล้ายกัน คล้ายกันเลยเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเปี้ยเลย เหมือนบ้านเดียวกันเนี่ย บ้านเราตะแบง
พี่น้อง น้องก็อยู่แถวนู้น
น้องตะแบง
บ้านพ่อ
บ้านมะขามหน่อยบ้าน
บ้านพ่อฉันอยู่
การบ้าน
ตะแบงนี่
น้อยเนี่ย
บ้านพ่อฉันก็
ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนะนะครับ
อยู่โนนระเวียง
มันเวียง
บ้าน
เอาพ่อ
ไม่อยู่ตอนไหนวะเนี่ยเป็นไง
เว้า เว้าหาเซียนใหญ่ดู
เป็นยังไงดูนี่
เซียนใหญ่นกตาออกไหม
เส้นใหญ่นกตอก
ออกอยู่ทะออกก็ออกอยู่ทะเลบ่เนี่ยน่ะ
ง่ายนะ ตายแฮะ หาหมองเกาะได้เนาะไปหาตอนตอนไหน นกไหนเนาะนี่เนาะไปทะเลเนาะ
บักโศกไปแล้ว
ไปไกลเลยบักไกลเลยเดี๋ยว
บักโศก
นกทะเล
ม่วนๆครับพี่น้อง
นกป่าอะไรมาบินออกเนี่ยมันมาแต่นานแล้วดีว่ะเด็ก
อืม
<laughs>
ใส่นกขึ้นไปขนาดนี้อ้างคือว่าแหละบนเพียงพะเนียด
นั่นแหละ ทั้งเซียนอยู่บ้านก็แล้วต้อนนกเขาที่แล้วหัวตะเนียมนกเขาขายกี่ขันหมากไว้เลยต้อนไปเลยไปจับขี่หมาขี่หมาทำไมแข็งขนาดนี้วะหมากทำไมแข็งที่ท่านมาจับ
เออ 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 <laughs>
อ่าเดี๋ยวจะเบิ่งนกดิ
เอาไปเบิ่งนกพี่น้องไป
มือทำ
ขายขันหมากไว้